คือผมดูจากร่มเลยนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ฝุ่นยังไม่ได้เกาะเลยนะ อันนี้คือคาบงูอะไรนะครับ ใหญ่มาก นี่ครับ โอ้ มีหมอนมีเสื่อนะครับ มีหม้อด้วยนะ ตอนนี้ผมมาเจอนะครับ ผมเป็นบันไดนะ ตรงนั้นครับ โอ้บันไดพาดขึ้นไปด้านบนนะครับผม คือตรงนี้นะครับเป็นลานหินนะ แต่ก็จะมีแบบหินนูนๆขึ้นมาแบบนี้ครับ เหมือนปะการังนะครับ หรือเหมือนป้ายหลุมศพอะไรเลยสักอย่างนะครับ เห็นไหม เป็นรูนะครับ นี่ โอ้โห นี่เห็นไหม เหมือนเป็นน้ำกัดเซาะลงมานะครับผม โอ้ อัศจรรย์มากครับ <laughs> ลองดูด้านบนนะครับ สวัสดีครับ ผม aun คนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะผมขึ้นไปตามหาถ้ำพระร้างนะครับ ซึ่งถ้ำพระร้างแห่งนี้นะครับ จะอยู่บนเทือกเขาภูพานนะครับผม คือถ้ำพระร้างแห่งนี้นะครับ จะมีบันไดไม้อยู่นะครับผม คือจะมีถ้ำพระร้างอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็บันไดไม้ขึ้นไปนะครับผม ไปถ้ำพระร้างอีกด้านบนนะครับ อันนี้ผมฟังจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่บอกมานะครับผม ตอนนี้ผมกำลังเดินนะครับ ตามเส้นทางไปนะครับ คือตรงจุดนี้นะครับ มีเป็นเส้นทางเดินไปครับ นี่ ก็ป่าไม่รกนะครับ จุดนี้เหมือนมีคนเดินไปเดินมาบ่อยๆนะ เห็นไหมครับ ทางเป็นอุโมงค์เลยนะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นไม้ไผ่เปราะเนาะ ที่เขาเอาไปทำข้าวหลามนะครับผม ทางยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ หน้าผาจุดนี้นะครับ ค่อนข้างจะสูงครับผม แล้วก็มีลวดลายที่ สวยงามเลยนะครับ เห็นไหม ตอนนี้เหมือนผมเดินมาเห็นเป็นแบบ เป็นท่อหรือเปล่านะครับ น้ำสีฟ้าๆนะครับผม นี่ นะครับเป็นท่อสีฟ้านะครับ ท่อ พี วี ซี เนาะ โอ้ ตอนนี้ผมเดินมาเจอ อ่าอยู่ใต้หน้าผานะครับ จะมี เหมือนเป็นท่อน้ำนะ นี่ครับ เป็นท่อน้ำมานะครับ เหมือนยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ จุดนี้เหมือนอ่า เคยเป็นถ้ำพระหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นเป็นจุดต่อตรงนี้นะครับ เห็นไหม เป็นเหมือนจุดต่อท่อ พี วี ซี นะครับผม แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นท่อ พี วี ซี แล้วนะ ไม่รู้หายไปไหนแล้วครับ โอ้โห ลวดลายของหน้าผานะครับ สวยงามมาก ให้ทางเริ่มรกขึ้นรกขึ้นเลยนะครับ หินตรงนี้สีแปลกๆนะ เห็นไหมครับ ออกไปสีส้มๆนะครับผม ตอนนี้เส้นทางหายไปแล้วครับ นี่ ทางเดินเมื่อกี้หายไปแล้วนะ คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมเดินมา ถูกเส้นทางไหม เพราะทางมันหายไปนะครับเมื่อกี้ หายไปพร้อมกับท่อ พี วี ซี นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็น หน้าผาไปเรื่อยๆเลยนะ ผมน่าจะขึ้นตรงที่จุดมันต่ำๆเมื่อกี้เนาะ ครับฝั่งนี้ยิ่งสูงครับ น่าจะขึ้นยากเลยครับทีนี้ เฮ้ย นี่ ผมมาเจอต้นนี้ครับ นี่ คือต้นนี้นะครับ เหมือนที่ผมเจอในบ้านพานต่ายนะครับผมเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าชื่อต้นอะไรนะครับ นี่น่าจะเป็นดอกของเขานะ สวยมากนะครับ สีสวยมากนะ นี่ต้นเขาน่าจะแห้งนะครับผม นี่เป็นดอกนะครับ สวยมาก ใครดูว่าต้นอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม เฮ้ย ถูกทางไหมครับเนี่ย จุดนี้ค่อนข้างที่จะรกเลยครับ ไม่เห็นทางเลยครับผม โอ้ ตรงด้านบนเหมือนเป็นถ้ำสองชั้นนะครับ เดี๋ยวส่องดูก่อนนะ นี่ โอ้ เราสามารถขึ้นไปหลบแดดหลบฝนได้เลยนะครับ จุดนี้นะ เห็นไหม ถ้าเกิดเรามาพักนะครับ ก็จะกันสัตว์ป่าได้ดีนะครับ เพราะว่ามันสูงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นยากเลยครับ ยังไม่เจอจุดหมายปลายทางนะครับ เราเดินไปเรื่อยๆนะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในหน้าผา นะครับ ใต้หน้าผานี่แหละนะ หินก็เป็นแบบรู ผุๆครับผมเห็นไหม รูเยอะเลยนะครับ โอ้โห ลายหินจุดนี้นะครับ สวยมาก เฮ้ย เริ่มเห็นท่อ พี วี ซี แล้วครับ โอ้ ผมคิดว่า ไฟไหม้หรือเปล่านะครับผม นี่ เห็นแค่นี้ครับ คือทางที่ผมมาจากฝั่งนี้คือ ไม่มีท่อ พี วี ซี นะครับ น่าจะถูกทางอยู่ครับผม จุดนี้มืดมากนะครับ จุดนี้ เริ่มสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นแล้วนะ เหมือนกับมีใครมาอยู่เลยเนาะ สะอาดมากนะ โอ้ คือจุดนี้ไกลมากๆนะครับ เฮ้ย ตอนนี้ผมเห็นเป็นร่มของพระท่านนะครับ นี่ คือผมดูจากร่มเลยนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ฝุ่นยังไม่ได้เกาะเลยนะ แล้วก็ดินโซนนี้นะครับ เหมือนแบบ เพิ่งมีคนมาขุดไปเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยเป็นรอยขุดนะครับ ผมยังใหม่ๆอยู่เลยนะ รอยขุดนะ อันนี้คือคราบงูอะไรนะครับ ใหญ่มาก นี่ครับ โอ้อันนี้คือท้องมันนะครับผม สองนิ้วนะ โอ้โห งูมาลอกคราบอยู่จุดนี้เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ อันนี้คือคราบงูนะ โอ้ อันตรายเหมือนกันนะครับ จุดนี้ นี่ครับ มีคนมาจุดธูปตรงจุดนี้นะ น่าจะขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ขุดดินตรงนี้หรือเปล่านะครับผม เหมือนกับเพิ่งมาทำมาปรับใหม่เลยนะ พระท่านอาจจะออกไปตอน ออกพรรษาหรือเปล่านะครับผม นี่ครับ หินก้อนนี้ก็เหมือนจะหล่นลงเลยนะครับ โอ้เป็นหินก้อนแบบสวยมากครับ หินโซนนี้ ตรงนี้นะครับอุ้ย ตรงนี้มีขี้เทียนด้วยนะครับผม โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่พระท่านพักอยู่จุดนี้เนาะ มีหมอนมีเสื่อนะครับ มีหม้อด้วยนะ ครับโอ้ ตอนนี้เอาไม้มากั้นนะครับ เหมือนจะมาเทปูนเลยหรือเปล่านะครับผม ไม้ยังไม่ไหม้อยู่เลยนะ นี่ครับ ไม้ยังไม่ไหม้อยู่เลยครับ รอยขุดดินก็ยังไม่ใหม่อยู่เลยเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจุดนี้เนาะ ล้างนานหรือยังนะครับ แต่ดูแล้วนะครับผมเหมือน เอ่อเหมือนไม่ได้ล้างนะ เหมือนพระท่านแบบ อ่าปีกวิเวกมานานๆมาทีนึงอย่างนี้นะครับผมผมคิดว่านะ ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าใช่ไหมเนาะ ตรงนี้เป็นเพิงหินนะครับผม นี่ แม้จะมีการแบบขุดดินเป็นทางนะครับผม สามารถมาหลบแดดหลบฝนได้เลยนะครับ จุดนี้ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นบันไดเลยนะ แต่ว่าเห็นเป็นทางเดินไปเรื่อยๆอีกนะครับ โอ้แล้วก็มีท่อ พี วี ซี ไปด้วยครับ เฮ้ยยังไม่สุดนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมยังหา บันไดไม้ขึ้นไปไม่เจอนะครับผมเพราะว่าจะมีถ้ำพระร้างสองถ้ำเนาะ จุดที่ผมเจอเมื่อกี้น่าจะเป็นถ้ำแรกนะครับเหลืออีกถ้ำหนึ่งนะ เดินหาบันไดก่อนนะครับ ไม่ใช่ไหมนะครับทำไมลงไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะครับเป็นแบบโค้งเลยครับผม โอ้โห เป็นทางลงไปเรื่อยๆนะ ผมจะเดินอ้อมเขาอยู่แล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย โอ้ เหมือนมีทางนะครับผม ไปอีกนะ ตรงนี้เหมือนเป็นทางขึ้นไปนะ โอ้ คาหินอยู่ก้อนหนึ่งครับ ถ้าไม่มีหินก้อนนี้น่าจะเดินไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นซอกหินเนาะ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนเป็นทางเดินไปครับ ชึบ ลมก็พัดแรงมากๆนะครับ น่าจะเป็นทางนี้นะครับผม ตอนนี้ผมมาเจอนะครับผมเป็นบันไดนะ ตรงนั้นครับ โอ้บันไดพาดขึ้นไปด้านบนนะครับผม เฮ้ย โอ้ มีบันไดซ่อนอยู่จริงๆด้วยครับ นี่ทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับเห็นไหม มันจะอยู่ในซอกหินแบบนี้นะครับผม ซอกหินแบบนี้ ไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพา เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ นะครับตัวนี้เหมือนเป็นทางเดินขึ้นไปเนาะดูก้อนหินก้อนนี้นะครับ ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ ชันมากนะครับ โอ้ อันนี้เริ่มผุแล้วนะครับผมต้องเดินดีๆนะครับ อันตรายนะครับ ชันมากครับ อันตรายมากเลยนะ พอเดินขึ้นมาด้านบนนะครับผม เจอต้นมะม่วงใหญ่ครับ โอ้โห น่าจะเป็นมะม่วงป่าครับต้นใหญ่มาก ตรงนี้มันเป็นทางเดินไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห หินก็สวยครับผมแต่ละก้อน โอ้โห ต้นมะม่วงโอ้ย ตรงนี้มีบันไดเหล็กด้วยครับ อ้าว นึกว่าถึงแล้วนะ นี่ครับ ต้นมะม่วงใหญ่นะครับผม ต้นสวยมากเนาะ นี่ ตรงนี้มีมันเหมือนบันไดเหล็กขึ้นไปด้านบนนะครับผม ก็บันไดนะครับจุดนี้แข็งแรงนะครับ น่าจะ ดีกว่าบันไดไม้เมื่อกี้ครับผม โอ้ย โอ้ย โอ้ คือผมขึ้นมาด้านบนนะครับผม ตรงนี้จะเป็น อ่าเป็นวิวครับเห็นไหม โอ้นี่ เห็นไหมครับรถ นะครับทุ่งนานะครับผม ตรงนี้นะครับเหมือนเป็นหิน เหมือนเป็นหัวไดโนเสาร์หรือหัวอะไรสักอย่างนะลองดูกันนะครับ นี่ <laughs> โอ้โห เหมือนจะกลิ้งลงไปเลยนะครับหินสองก้อนสามก้อนนี่นะแต่ไม่กลิ้งนะครับผม โอ้อันตรายอยู่นะตอนนี้นะครับเหมือนผมเดินมาเจอ โอ้โห เป็นสุสานอะไรสักอย่างเลยนะครับผมคือตรงนี้นะครับเป็นลานหินนะแต่ก็จะมีแบบหินนูนๆขึ้นมาแบบนี้ครับเหมือนปะการังนะครับหรือเหมือนป้ายหลุมศพอะไรเลยสักอย่างนะครับเห็นไหม โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับจุดนี้ น่าจะเกิดจากการกัดกร่อนมาหลายล้านปีเลยนะผมคิดว่านะครับเห็นไหมครับ โอ้โห นี่ เป็นเหมือนกองดินกองอะไรเนาะแต่นี่เป็นหินนะครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ตรงนี้เหมือนเป็นหลุมเข้าไปครับผม โอ้น่าจะเกิดจากน้ำวนนะนะครับ เมื่อก่อนน้ำน่าจะเคยท่วมจุดนี้แน่นอนเลยครับ โอ้ย สวยมากนะครับ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตรงนี้เหมือนเป็นกองนูนๆนะครับ นูนไม่สูงครับจุดนี้ โอ้โห เห็นไหม แปลกนะ โอ้จุดนี้ใช่ทั้งหมดเลยนะครับผม หินตรงนี้สีขาวๆนะนี่ก็เป็นหินเหมือนกันนะ นี่ครับ หินจุดนี้นะผมนี่เป็นนูนๆขึ้นมานะครับแปลกๆเนาะ โอ้รูปทรงแปลกๆนะครับหินโซนนี้ ก้อนนั้นเหมือนนะครับเห็นไหมเหมือนดอกเห็ดนะตั้งอยู่นะครับผม เหมือนจะหล่นลงไปแต่ยังไม่หล่นเลยนะ โอ้ ครับสวยมากนะครับมีกล้วยไม้อยู่ด้านบนด้วยนะครับ โอ้ย ดูฐานเขาเล็กๆเองนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับเหมือนเป็นทางเดินลงไปเลยนะ แต่ผมจะเดินตามทางลงไปนะครับ เฮ้ย โอ้ ฝั่งนี้ทำไมรกจังเลยนะครับผมโอ้ นี่ครับจุดนี้ เหมือนเป็นทางเดินไปเลยนะ โอ้ยดูหินก้อนนี้นะครับผม เหมือนจะ หล่นลงมานะครับแต่ก็ค้างอยู่ครับ ดูก่อนนะว่า มี แตนมีอะไรไหมนะครับผม เหมือนเป็นประตูไปไหนสักอย่างนะครับ ออกมาแล้วครับผม ตรงนี้เป็นเหมือนทางเดินไปนะครับผม โอ้ ผมว่าผมเจอแล้วครับ โอ้ทุกคนครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมมันเป็นโพรงถ้ำนะครับ ตรงนู้นเหมือนผมมองเห็นอ่าเป็นเชือกนะครับผม เฮ้ยแล้วก็มีร่องรอยการขุดดินนะพระท่านน่าจะ มาจำพรรษาอยู่จุดนี้แน่นอนนะครับน่าจะถึงแล้วผมตรงนี้เหมือนเป็นบันไดนะน่าจะไม่มีพระมานานแล้วนะครับผมเห็นไหม บันไดขึ้นนะครับ อึ๊บอึ๊บโอ้โห โอ้ ความอัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ ลองดูนะครับผม ตรงนี้เหมือนเป็นทางไหลลงมาของน้ำนะ เป็นรูนะครับ นี่ โอ้โห นี่เห็นไหมเหมือนเป็นน้ำกัดเซาะลงมานะครับผม ตรงจุดนี้แล้วก็ไหลลงด้านล่างนะครับผม ทำให้เกิดเป็นเหมือนรูถ้ำเนาะ นี่ครับตรงจุดนี้น่าจะใช่ถ้ำพระที่ผมตามหาแล้วนะครับ โอ้ เฮ้ย ทุกคนลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ อัศจรรย์มากครับ <laughs> ลองดูด้านบนนะครับ เฮ้ย เป็นรูเข้าไปสองรูนะครับเห็นไหม ตรงนี้นะครับเอ่อมีเชือกนะครับมัดอยู่นะแล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นฐานเป็นแท่นนะทำที่เรียบๆนะครับผม น่าจะนานแล้วนะ นี่ ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นทางไหลมาของน้ำหรือเปล่านะมันเป็นหลุมลงไปนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะเป็นเบาะรองนั่งของพระท่านนะ นี่ครับ โอ้เหมือนจะนานมากๆเลยนะครับนี่ โอ้ย ดูลึกลับมากครับ ด้านบนเหมือนเป็นสังกะสีด้วยนะครับเห็นไหมตรงจุดนี้นะครับผม สังกะสี เป็นหลังคานะครับเมื่อก่อน อ่าพระท่านน่าจะ หาอะไรมาปิดไว้เนาะผมคิดว่านะครับผมเพื่อไม่ให้ฝนตกลงมานะ หรือน้ำหมอกตกลงมานะครับ ด้านในเหมือนเป็นรูเข้าไปอีกนะครับผม โอ้โห สวยมากนะครับถ้ำจุดนี้เนาะ นี่ โอ้ เป็นไงครับ ผมว่าอัศจรรย์มากๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ อัศจรรย์มากๆนะครับ ดูต้นไม้ต้นนี้นะ ขึ้นไปด้านบนนะครับผม คือจุดนี้นะครับเป็นนะครับจุดที่มองออกจากหน้าถ้ำนะครับผม นี่ เราก็จะเห็นวิวนิดนึงนะครับผม ก็จะมีภูเขานะล้อมรอบเลยนะครับเห็นไหม นี่ โอ้ถือว่าลึกลับมากนะ นะครับ ลึกลับซับซ้อนจริงๆครับจุดนี้นี่ เห็นไหม โอ้โห โอ้โห รูสองรูนี้นะครับไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงนะผม ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ เมื่อก่อนน้ำเคยท่วมจุดนี้หรือเปล่านะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการกัดเซาะของน้ำแบบหลายล้านปีเลยนะถึงจะได้รูขนาดนี้นะคือรูใหญ่กว่าตัวผมอีกนะครับผมคือกัดข้างบนไม่พอเนาะแล้วก็ลงมาบุนกัดข้างล่างด้วยนะครับ นี่คือผมขึ้นมาสูงมากเลยนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่น้ำกัดเซาะนะครับผมคือจุดนี้จะมีอยู่สามรูเลยนะครับ <laughs> นี่ โอ้โหอัศจรรย์มากๆเลยเนาะ นะครับแต่โซนฝั่งด้านข้างฝั่งนู้นไม่มีนะมีแค่จุดนี้นะครับผมแปลกมากเลย นี่ สวยมากนะครับ เป็นไงบ้างครับถ้ำพระร้างแห่งนี้ครับ ก็ไม่รู้พระท่านหาที่นี่เจอได้ยังไงเนาะ คือสวยมากๆนะครับผม อยากบอกว่าสวยจริงๆครับแล้วก็อัศจรรย์มากๆนะเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่เนาะแล้วก็ มีรูนะครับผมสองรูนะสวยมากนะครับ โอ้อัศจรรย์มากๆนะเทือกเขาภูพานนะครับผมยังมีสถานที่แบบนี้อีกเยอะเลยนะครับผมนะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผม aun คนหลงป่าด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ